สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Practical PDPA ตอนที่ 100 แล้วครับ ตอนนี้ก็เป็นตอนหนึ่งที่ภาคภูมิใจมากนะครับ เราเองเราได้ทำ PDPA ที่เป็นรายการความรู้ เรื่องกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลที่เผยแพร่ให้กับท่านผ่านทางช่องทาง YouTube เนี่ย ตอนนี้นะเป็นตอนที่ 100 แล้วครับ และสามารถบอกได้เลยว่า เนื้อหาของความรู้เกี่ยวกับเรื่อง PDPA นี่หลากหลายมาก ๆ เลยนะครับ แล้วเราเองเราก็จะทำต่อไป ก็อาจจะมีตอนที่ 200 ก็เป็นไปได้นะ ก็คอยดูนะครับ เพราะผมคิดว่าพัฒนาการของกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลในประเทศไทยเนี่ยคงต้องว่ากันอีกยาวนะครับ ก็จะเป็นแหล่งเรียนรู้อีกอันนึงนะฮะที่จะให้ท่านทั้งหลายไม่ว่าท่านจะเป็น HR หรือท่านจะเป็นผู้บริหารของหน่วยงานใด ก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง PDPA ไม่ว่าจะในแง่มุมกฎหมายหรือแง่มุมการ implement ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเราจะโฟกัสไปในเรื่องของการ implement นะครับ หรือว่าจะพยายามเล่าเรื่องข้อกฎหมาย คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลหรือกฎหมาย PDPA ให้ท่านได้เข้าใจง่าย ๆนะครับ ในตอนที่ 100 เนี่ยก็จะพูดถึงเรื่องของการขอความยินยอมในการประมวลผลข้อมูลนะครับ จากผู้สมัครงานซึ่งจะเป็นการขอในเรื่องใดบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับ ก่อนที่จะไปคุยรายละเอียดกันว่าเราต้องขอความยินยอมในการประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคลของผู้สมัครงานในเรื่องใดบ้างเนี่ยเราต้องมาคุยกันเรื่องของความยินยอมกันเสียก่อนนะฮะอันที่จริงแล้วเนี่ยเรื่องความยินยอมต้องดูให้ถี่ถ้วนตามที่กฎหมายว่าไว้ซะหน่อยนะครับ กฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลหรือว่า PDPA เนี่ยพูดไว้ในมาตรา 19 ที่ต้องว่าต้องดูกันให้ถี่ถ้วนเนี่ยก็เป็นเพราะว่ากฎหมายก็จะมีทั้งส่วนที่ระบุไว้ชัดเจนนะครับ แล้วก็บางส่วนที่ยังไม่ระบุไว้ชัดเจน ต้องอาศัยการปรับเอาพวกแนวปฏิบัติของบางองค์กร หรือว่าแนวทางที่บรรดาผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายท่านได้แนะนำให้ทำไว้นะครับ ซึ่งถ้าสรุปตามหลักการตามตัวบทหรือตามเนื้อความของกฎหมายแล้วเนี่ยก็จะได้ว่ากฎหมายห้ามผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลเก็บรวบรวมใช้ หรือว่าเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลโดยที่เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลคือ Data Subject เนี่ยเขาไม่ได้ให้ความยินยอมไว้ก่อน หรือขณะที่ทำการเก็บรวบรวม ใช้หรือเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลนั้น เว้นแต่ว่ากฎหมายกำหนดให้ทำได้ ซึ่งก็คือมีฐานในการประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคล เป็นข้อยกเว้นในการประมวลผลข้อมูลนะครับ ย้ำตรงนี้นะครับว่าการประมวลผลข้อมูลเนี่ยคือการเก็บรวบรวม คือการใช้แล้วก็การเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลนั่นเองนะฮะกฎหมายข้อที่กำหนดฐานการประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคล ไว้โดยที่ไม่ต้องไปขอความยินยอม คือจะขอความยินยอมก็ได้ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าหากไม่ขอความยินยอมก็ต้องไปดูตามกฎหมายในมาตรา 24 และมาตรา 26 ซึ่งก็แตกต่างกันไปตามประเภทของข้อมูลส่วนบุคคลนะฮะ ถ้าเป็นข้อมูลส่วนบุคคลที่เป็นข้อมูลทั่วไปเนี่ยเราก็จะดูมาตรา 24 เป็นหลักเลย ถ้าเป็นข้อมูลส่วนบุคคลที่เป็น Sensitive Data หรือข้อมูลอ่อนไหวเนี่ยก็จะดูมาตรา 26 เป็นตัวตั้งนะฮะ หลักการสำคัญมันมีอยู่ว่า การขอความยินยอมเนี่ยต้องทำโดยชัดแจ้งนะแต่จะเป็นหนังสือหรือทำโดยผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ก็ได้เว้นแต่โดยสภาพไม่อาจขอความยินยอมโดยวิธีการเป็นหนังสือหรือเป็นระบบอิเล็กทรอนิกส์ได้นะครับ แต่หากต้องการ play safe ซะหน่อยผมแนะนำนะครับว่า ใช้วิธีการขอความยินยอมตามแนวที่ว่าไปเลยนะครับคือ ทำเป็นหนังสือหรือระบบอิเล็กทรอนิกส์ไปเลยก็น่าจะโอเคมากกว่าคือจะไปใช้วิธีการอื่น ก็โดยสภาพแล้วจริงๆจะไม่สามารถขอความยินยอมได้แบบนี้นะครับแต่ท้ายที่สุดเนี่ยเอาแบบ play safe เลยนะครับก็เลือกใช้วิธีการขอความยินยอมเหมือนเดิมก็แล้วกันขอความยินยอมเป็นลายลักษณ์อักษรนะฮะ คราวนี้ก็จะมีตัวอย่างอยู่หลากหลายเลยนะครับที่บอกว่าเป็นการขอความยินยอมนะครับของหลายๆองค์กรเลยนะเช่นการขอความยินยอมเป็นหนังสือก็มีทางหน้าเว็บไซต์ขององค์กรก็มีนะครับแต่อย่างไรก็ดีเนี่ยการขอความยินยอมเนี่ยนะครับควรที่จะต้อง ให้มีเรื่องของการแจ้ง privacy notice ไปด้วย ดังนั้นแนะนำแบบนี้นะครับคือก่อนที่จะมีข้อความที่บอกว่าขอความยินยอมในเรื่องอะไรเนี่ยแนะนำให้ คนที่เป็นเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลไม่ว่าจะเป็นลูกค้าผู้สมัครงานหรือคู่ค้าของเราก็แล้วแต่เนี่ยให้เขาได้อ่าน privacy notice ประกอบก่อน ในหน้าเว็บไซต์เนี่ยอาจจะเป็นแบบ scroll ก็ได้ ให้คนที่เขาเป็นเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยเขา scroll อ่านข้อมูลอะไรต่างๆที่เป็น privacy notice เสร็จเรียบร้อยแล้วค่อยไปพิจารณาในเรื่องของการให้ความยินยอม นะครับแล้ว เวลาที่ขอความยินยอมเนี่ย ท่านจะต้องยึดหลักเอาแบบนี้นะต้องขอความยินยอมโดยชัดแจ้งเอาไว้ก่อน ดังนั้นไอ้แบบฟอร์มในการขอความยินยอมเนี่ย ถ้าจะเอาแบบชัดแจ้งเนี่ยมันก็เลยจะต้องมีการแยกกันว่าให้ความยินยอมหรือว่าไม่ให้ความยินยอมให้แยกติ๊กเอา อย่าพยายามใช้วิธีการแบบว่าคือถ้าไม่ติ๊กให้ความยินยอมเนี่ย ก็หมายถึงการไม่ให้ความยินยอมคือเอาให้ชัดไปเลยว่า ถ้าติ๊กช่องนี้หมายถึงให้ความยินยอมถ้าติ๊กช่องนี้หมายถึงไม่ให้ความยินยอม แล้วที่สำคัญก็คืออย่าใช้วิธีการ pre-tick คือติ๊กไว้ก่อน คือถ้าทำเป็นสัญลักษณ์ว่าติ๊กไว้ก่อนอย่างเงี้ยนะครับ แล้วหมายถึงว่าให้ความยินยอมถ้าเราไม่คือถ้าเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยเขาไม่ต้องการให้ความยินยอมก็เข้าไปกดเพื่อเอาติ๊กออกแบบนี้เขาเรียก pre-tick นะครับ คือผู้เชี่ยวชาญท่านแนะนำไว้ตรงกันนะครับว่า คือการให้ความยินยอมแบบ pre-tick เนี่ยนะครับมันไม่ควรที่จะต้องทำเพราะมันอาจจะไม่ชัดแจ้งนะครับคือแนะนำให้ ใช้วิธีการแยกแยะกันให้ชัดเจนว่าจะให้หรือไม่ให้ความยินยอมนะครับ หลักการที่สำคัญอยู่ที่จะต้องไม่ลืมเลยนะครับก็คือในเรื่องของการขอความยินยอมจากเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยตัว Data Controller ต้องแจ้งวัตถุประสงค์ในการเก็บรวบรวมใช้หรือเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลตามไปด้วย โดยการขอความยินยอมนั้นน่ะจะต้องแยกส่วนออกจากข้อความอื่นอย่างชัดเจนเนี่ยสำคัญมากเลย การขอความยินยอมจะต้องแยกส่วนออกจากข้อความอื่นให้ชัดเจนเช่น มันมีข้อความสัญญามันมีข้อความข้อตกลงโน่นนี่นั่นประกอบนะครับมีเยอะแยะมากมายคืออย่าเขียนเรื่องของการขอความยินยอมเนี่ยไป insert เป็นเนื้อหาส่วนหนึ่งแต่ให้แยก เนื้อหาของการขอความยินยอมออกมานะครับแล้วก็มีให้เลือกว่า ให้ความยินยอมหรือไม่ให้ความยินยอมนะครับวิธีการนี้ จะเป็นการง่ายกว่านะครับเพราะจะได้ชัดเจนในเรื่องของตัวข้อความนะครับแล้วไม่มีลักษณะของการเป็นการหลอกลวงหรือทำให้เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลเขาเข้าใจผิดในวัตถุประสงค์ดังกล่าวนะครับก็จะเป็นประเด็นที่สำคัญมากเลยทางคณะกรรมการเองเนี่ยนะครับเขาก็บอกไว้อยู่เหมือนกันว่า คือถ้าดูตามกฎหมายเนี่ยเราก็จะเห็นว่า คือเราจะขอความยอมจากเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยตามแบบ หรือตามแนวทางที่คณะกรรมการประกาศกำหนดหรือไม่ก็ได้ ก็แปลว่าอาจจะมีการกำหนดรูปแบบการขอความยอมโดยคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลอีกครั้งหนึ่ง แต่สังเกตว่าในช่วง2ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ยังไม่ได้มีแบบฟอร์มการขอความยอมใดนะฮะที่ทางคณะกรรมการ คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลกำหนดออกมาดังนั้นก็ต้องพึ่งตัวเองสักหน่อยหนึ่งโดยการจัดทำแบบการขอความยอมโดยดูจากตัวอย่างขององค์กรอื่นนะครับที่เขามีแนวปฏิบัติดีๆที่เขาทำ คืบหน้ามากๆเกี่ยวกับเรื่องการ comply ตามกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเป็นตัวตั้งนะฮะ กฎหมายเองยังบอกไว้ว่า ในการขอความยินยอมจากเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยนะครับผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลจะต้องคำนึงถึงความเป็นอิสระของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลในการให้ความยินยอมและการเข้าทำสัญญาซึ่งรวมถึงการให้บริการใดๆเองเนี่ยก็ต้องไม่มีเงื่อนไขในการให้ความยินยอมเพื่อเก็บรวบรวม ใช้หรือเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลที่ไม่มีความจำเป็น หรือไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเข้าทำสัญญาพูดง่ายๆก็คือว่า หากจะให้เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลให้ความยินยอมในเรื่องใดที่ผูกพันกันตามสัญญา จึงจะใช้บริการได้ก็ไม่ว่ากัน แต่เงื่อนไขคือคนอื่นที่ไม่ได้ทำสัญญาด้วยก็จะต้องใช้บริการไม่ได้นะ คือจะต้องปฏิบัติในแนวทางเดียวกันไม่งั้นเราจะมีข้ออ้างได้ไงว่าคนเนี้ยจะต้องให้ความยินยอมก่อนจึงจะเข้าผูกพันกันตามสัญญาได้ในขณะที่อีกคนนึงเนี่ยไม่ต้องเข้าทำสัญญาก็สามารถใช้บริการนั้นได้มันก็จะเป็นเรื่องที่แปลกประหลาดเล็กน้อยนะครับ อีกเรื่องนึงก็มีอยู่ว่า เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยเขามีสิทธิ์ตามกฎหมายนะที่เขาจะถอนความยินยอมหรือ withdraw consent เนี่ยเขาสามารถทำได้นะ ซึ่งก็จะทำให้ เราเองเนี่ยเราก็ต้องไปเปิดโอกาส เปิดช่องทางให้กับเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลเขาสามารถที่จะเพิกถอนความยินยอมของเขาเสียเมื่อใดก็ได้ และต้องเพิกถอนความยินยอมโดยง่ายด้วยไม่แตกต่างจากเวลาที่ขอความยินยอม ซึ่งเราเองเนี่ยก็มักจะต้องออกแบบให้ขอความยินยอมหรือขอ consent ได้ง่ายๆอยู่แล้วนะฮะ เวลาที่ถอนความยินยอมก็ต้องออกแบบให้เขาร้องขอหรือเขาดำเนินการได้ง่ายๆเช่นเดียวกัน ส่วนเราเองเนี่ยจะมีข้อจำกัดในเรื่องของการที่จะปฏิบัติ คือจะถอนความยินยอมให้เขาหรือไม่เนี่ยก็อยู่ที่ว่า เราเองเนี่ย เรามีข้ออ้างหรือเปล่านะครับสมมติว่าเรามีข้ออ้างเช่นมันมีสัญญาผูกพันกันไว้เขาจะถอนความยินยอมไม่ได้เพราะสัญญานั้นมันยัง valid ยังมีผลใช้บังคับอยู่หรือมันอาจจะมีผลกระทบต่อบุคคลอื่นที่เป็นบุคคลที่3ที่เข้ามาผูกพันกับสัญญาอย่างเงี้ย เขาจะถอนความยินยอมออกไปก็ไม่ได้นะครับอันนี้ก็ต้องแจ้งให้ทราบแต่อย่างไรก็ตามเราก็ต้องมีช่องทางเนาะในการที่เราจะเปิดสิทธิ์ให้กับเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลเขาได้ทราบนะครับ อีกเรื่องนึงขอให้ท่านจำไว้เป็นหลักไว้ซะเลยนะครับว่าการถอนความยินยอมเนี่ยเป็นกิจกรรมที่ต้องบันทึกนะเป็นกิจกรรมที่ต้องบันทึกคือต้องมีการบันทึกรายการ การถอนความยินยอมนั้นไว้ตามที่กฎหมายกำหนดนะครับลองไปดูในมาตรา 39 ก็จะมีพูดถึงเรื่องแบบนี้ไว้เป็นหน้าที่ของผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ หากมีกรณีใดที่จะปรากฏว่าการถอนความยอมส่งผลกระทบต่อเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลในเรื่องใดก็ตามผู้ควบคุมข้อมูลก็ต้องแจ้ง ให้เจ้าของข้อมูลเขาทราบด้วยนะ คือสมมุติว่าเขาจะถอนความยินยอมแล้วมันมีผลกระทบใดกับตัวเขาเนี่ยเราเองมีหน้าที่ตามกฎหมายที่เราจะต้องแจ้งให้เขารู้ด้วยนะ ว่ามันจะมีผลกระทบแบบนี้จากการถอนความยินยอมนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่กฎหมายกำหนดไว้เนาะท่านเองก็ต้องระมัดระวังเรื่องแบบนี้สักหน่อยหนึ่งนะครับอย่าลืมนะครับว่าการถอนความยินยอมเรื่องใดเนี่ยนะครับ มันไม่ส่งผลกระทบต่อการเก็บรวบรวมใช้หรือเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลที่เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลเขาให้ความยินยอมไปแล้วโดยชอบก่อนหน้า ย้ำว่าเขาต้องให้ความยินยอมโดยชอบนะแปลว่าต้องเป็นไปตามที่กฎหมายกำหนดนะครับกฎหมายย้ำไว้เลยครับว่าการขอความยินยอมจากเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลที่ไม่เป็นไปตามกฎหมายที่กำหนดไม่มีผลผูกพันกับเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลแปลว่า ถ้าเราขอความยินยอมโดยไม่ชอบไม่ถูกต้องตามที่กฎหมายกำหนดนะครับอันนี้มันไม่มีผลผูกพันกับเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลและก็ไม่ทำให้ผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลสามารถทำการเก็บรวบรวมใช้หรือเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลได้ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าคำที่กฎหมายบอกว่าไม่มีผลผูกพันนั้นน่ะ จะหมายถึงเป็นโมฆะตามกฎหมายแพ่งและพาณิชย์หรือไม่นะครับอันนี้ก็ต้องคอยติดตามดูกันต่อไปหรือมันจะเป็นโมฆียะหรือยังไงกันแน่นะครับก็ต้องคอยดูกันซะหน่อยนะครับ คราวนี้ ได้ว่ากันมาซะยืดยาวแล้วนะเกี่ยวกับหลักการขอความยินยอมงั้นกลับมาสู่ประเด็น ที่เป็น EP นี้กันเลยก็แล้วกันนะครับ คือข้อมูลส่วนบุคคลของผู้สมัครงานนั้นมีเยอะมากต้องบอกแบบนี้นะแล้วเวลาที่เราจะจัดการกับข้อมูลส่วนบุคคลนั้นเนี่ย เราก็จะสนใจนะครับไปดูกิจกรรมมากกว่า นะครับคือเราจะไปดูกิจกรรมที่เราต้องทำมากกว่าและกิจกรรมนั้นน่ะจะต้องมีการกำหนดวัตถุประสงค์ของการเก็บรวบรวมใช้หรือเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลให้ชัดเจนเช่น กิจกรรมการสรรหาและคัดเลือกบุคลากรวัตถุประสงค์ของการเก็บรวบรวมใช้และเปิดเผยก็เพื่อที่จะพิจารณาคัดเลือกประวัติของผู้สมัครงานที่เหมาะสมนำเข้าสู่กระบวนการสรรหาและคัดเลือกบุคลากรขององค์กรต่อไปอย่างเงี้ยเราจะพิจารณากันแบบนี้นะครับสำคัญมากเลยนะครับเวลาที่เราพิจารณาถึงวัตถุประสงค์ของการเก็บรวบรวมใช้หรือเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยเราพิจารณาที่กิจกรรมนะ พิจารณาที่กิจกรรมงานก็แปลว่า เราก็ต้องมีการ list งานออกมาเพื่อให้รู้ว่า activity นั้นคืออะไรและมันจะเกี่ยวข้องกับข้อมูลส่วนบุคคลอะไรนะครับแล้วเราจะจัดการกับข้อมูลส่วนบุคคลไม่ว่าจะเป็นการเก็บรวบรวมใช้หรือเปิดเผยเนี่ยนะครับพูดง่ายๆก็คือประมวลผลข้อมูลนะครับโดยใช้ฐานการประมวลผลข้อมูลอันใดตามกฎหมายนะครับยกตัวอย่างกันแล้วกัน ยกตัวอย่างเช่น ข้อมูลส่วนบุคคลของผู้สมัครงานได้แก่ ข้อมูลสำเนาเอกสารที่สามารถใช้เพื่อระบุตัวตนของผู้สมัครงานได้เช่นบัตรประจำตัวประชาชน ข้อมูลทะเบียนราษฎร์ข้อมูลการติดต่อ เช่นชื่อนามสกุล หมายเลขโทรศัพท์อีเมล ข้อมูลโซเชียลมีเดียวันเดือนปีเกิดอายุเพศอย่างเงี้ยนะครับ ความสนใจ เรซูเม่ จดหมายสมัครงานใบสมัครงาน ข้อมูลรูปถ่าย วุฒิการศึกษา ระดับการศึกษา ประวัติการศึกษา ผลการทดสอบ โน่นนี่นั่น นี่คือตัวอย่าง ของข้อมูลส่วนบุคคลของผู้สมัครงาน เพียงส่วนน้อยเท่านั้นนะครับ มันยังมีเยอะมากเลยนะครับ และเราก็จะพบว่าก็จะมีข้อมูลบางอย่างของผู้สมัครงานนะครับ ที่เขาส่งข้อมูลมาให้เราแล้ว มันเป็นข้อมูลอ่อนไหว เช่นข้อมูลศาสนาที่นับถือข้อมูลหมู่โลหิตใบรับรองแพทย์ ประวัติอาชญากรรม ถ้าเขามีส่งให้เรานะฮะ ความเชื่อในลัทธิศาสนา ข้อมูลเชื้อชาติสัญชาติ ข้อมูลความพิการของบุคคล อย่างเงี้ย เป็นข้อมูลแบบ sensitive data ที่ผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลจะต้องจัดการเป็นพิเศษ เนื่องจากเป็นข้อมูลที่มันกระทบกับตัวเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลโดยตรงนะฮะ อันนี้ต้องได้รับความยินยอมโดยแจ้งชัดจากเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคล หรือไม่ก็ต้องเป็นไปตามเงื่อนไขของมาตรา 26 ที่กำหนดไว้นะครับ อันนี้ ก็ท่านไปเปิดดูในมาตรา 26 ไปอ่านดู ก็จะเห็นว่ามันก็จะมีแบบกฎหมายที่พูดถึงข้อยกเว้น โดยที่ไม่ต้องไปขอความยินยอมนะครับ เมื่อจะต้องไปประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคลที่เป็น sensitive data นะครับ และอยากจะคุยให้ฟังว่า ไอ้กิจกรรมการประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคลของผู้สมัครงานต่างๆ ดังต่อไปนี้แหละครับ ต้องไปขอความยินยอม 1. การเก็บรวบรวมใช้หรือเปิดเผยข้อมูลสุขภาพ เช่นหมู่โลหิตหรือบัตรกรุ๊ปเพื่อพิจารณารับสมัครคัดเลือกเข้าทำงาน อันนี้ต้องขอความยินยอม การเก็บรวบรวมใช้หรือเปิดเผยข้อมูลชีวภาพ หรือที่เรียกว่าข้อมูลชีวมาตรหรือจะเรียกว่าไบโอเมตริกก็ได้ เช่น ข้อมูลภาพจำลองใบหน้า ข้อมูลจำลองลายนิ้วมือ เพื่อ ใช้สำหรับการ เข้ามาในพื้นที่อาคารเพื่อมาสมัครงาน ซึ่งในบางอาคารก็มีแหละนะครับ อันเนี้ยก็จะเป็นข้อมูลส่วนบุคคลที่เป็น sensitive data นะครับ คราวนี้ในบางองค์กรก็จะเริ่มทบทวนกันแล้วนะครับ ว่ามันลำบากกับการจัดการข้อมูลส่วนบุคคลหรือไม่ เพราะว่า มันเป็น sensitive data มันต้องขอความยินยอมอ่ะ ดังนั้นหลายๆองค์กรก็ใช้วิธีการแบบเอาบัตรตืดให้นะครับตืดไปเนี่ยมันไม่ได้มีการเก็บข้อมูลพวกชีวภาพ หรือข้อมูลพวก ภาพจำลองใบหน้าอะไรต่างๆนะครับ มันก็จะสะดวกแบบที่ไม่ต้องไปขอความยินยอม เพราะว่า เราก็จะอาศัย ประโยชน์อันชอบธรรมขององค์กรเนี่ยเป็นตัวอ้างอิงการประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคลของเขาได้เลยนั่นเองนะครับ อันที่ 3 ครับ ถ้าจะต้องมีการเก็บรวบรวมใช้หรือเปิดเผยข้อมูลประวัติอาชญากรรม บางองค์กรก็พูดถึงประวัติพฤติกรรมการทำงานด้วยเช่นเดียวกันนะ เพื่อประกอบการพิจารณารับเข้าทำงานเนี่ยเขาก็ treat ประวัติการทำงานนะครับ เช่น ประวัติการถูกลงโทษทางวินัยอะไรต่างๆเนี่ยเหมือนกับ การเป็นประวัติอาชญากรรม แต่กฎหมายบอกไว้ว่าแค่ประวัติอาชญากรรมนะ ประวัติพฤติกรรมหรือการลงโทษทางวินัยเนี่ยไม่ได้เป็น ข้อมูลส่วนบุคคลแบบอ่อนไหวหรือ sensitive data ตามกฎหมายนะครับ แต่ถ้าองค์กรใดจะ treat มันแบบที่เป็น sensitive data มันก็ไม่ได้มีประเด็นอะไรนะครับ เพียงแต่ว่าต้องไปอาศัยการขอความยินยอมเป็นตัวตั้งนะครับ อันนี้จะใช้สำหรับการพิจารณารับเข้าทำงาน หรือการตรวจสอบคุณสมบัติในงานที่เขาจะต้องรับผิดชอบ หรือจะต้องเข้ามาทำงานให้กับเรานั่นเองนะครับ อันที่ 4 เราขอความยอมในการเก็บรวบรวมข้อมูลส่วนบุคคล ใช้หรือเปิดเผยข้อมูลศาสนา เพื่อเป็นหลักฐานประกอบการสมัครงาน ซึ่งเรื่องนี้สมควรพิจารณาต่อไปว่า เอ๊ะ จริงๆ เราจำเป็นต้องใช้ข้อมูลศาสนาที่นับถือกับการรับสมัครงานหรือไม่นะครับ นี่คือตัวอย่างนะฮะ ที่คุยกันมายืดยาวเนี่ย ก็จะเห็นว่า หลักการขอความยินยอมเนี่ยท่านต้องทำความเข้าใจให้ดีนะจริงๆ ก็พูดเรื่องหลักการขอความยินยอมได้ไว้หลายๆ episode แล้วนะครับ ก็เอามาทบทวนให้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งเป็นการประมวลเลยก็แล้วกัน แล้วก็มาตบท้ายด้วยประเด็นที่เราตั้งมาใน EP ที่ 100 เนี่ยนะฮะ ที่บอกว่าเราจะไปขอความยินยอมกับกิจกรรมการประมวลผลข้อมูลเรื่องใดบ้างนะครับ ก็สรุปแล้วก็มี 4 เรื่องหลักๆ เลยนะครับ ก็คือถ้าจะต้องมีการเก็บรวบรวมใช้และเปิดเผย ข้อมูลสุขภาพ ข้อมูลชีวมาตรข้อมูลประวัติอาชญากรรม และข้อมูลศาสนาแบบนี้เป็นข้อมูล sensitive data ซึ่งเรามักจะได้รับจากผู้สมัครงาน อันนี้ก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ อย่าลืมติดตามใน EP ต่อๆไปนะครับ ต้องมีแน่ๆ EP ที่ 101 ต่อไปเรื่อยๆ ประวัติ เรื่องเกี่ยวกับกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลยังว่ากันอีกยาวครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังครับ ขอให้เพลิดเพลินและติดตามเราต่อไปใน EP ถัดๆไปครับ